เดี๋ยววันนี้เพลงจะมารีวิวแอปหาคู่แอปที่สามกันค่ะ แอปนี้บอกเลยเด็ดดวงมาก คือแอปนี้ค่ะ แอป tantan นะคะ เป็นแอปหาคู่ของจีนค่ะ ซึ่งเนี่ยมันก็จะหา location ใกล้ๆรอบตัวเรานะว่าเราจะเจอใครบ้างนะ อันเนี้ยก็จะเล่นคล้ายๆ Tinder เลยนะ หรือกับแอปเหมือนกับแอป Meet เหมือนกันนะคะ ก็จะมีแบบกดกากบาทคือไม่เอา แล้วก็กดหัวใจคือกดชอบนะคะ จะปัดซ้ายก็คือไม่ต้องการ ปัดขวาก็คือชอบ ก็จะเหมือนกับ Tinder เนาะ เนี่ย ถ้าเราชอบมันมันก็จะขึ้น match กันแบบนี้ เนี่ยเราก็เลือกไปเลยค่ะ เราต้องการผู้แบบไหน เนี่ย คนนี้ชอบก็กดหัวใจ เนี่ย ชอบก็กดหัวใจ ไม่ชอบก็กดกากบาท เนี่ย ก็เล่นไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ตรงด้านอันที่สองเนาะ มันก็จะขึ้นข้อมูลว่าแบบเออเรา match กับใคร มีใครแบบพิมพ์อะไรมาหาเรา ส่วนอันที่สามก็คล้ายๆกับแบบ feed อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบหนุ่มๆจะโพสต์รูป โพสต์ข้อความอะไรเงี้ยนะคะ เหมือน Facebook อะ เหมือนเหมือน WeChat นะ ก็ใครเล่นก็เรามาบอกดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง